สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลนะครับเวียดูสลีกาฟินแลนด์นะครับคู่ระหว่างออนก้านะครับ ปะทะกับมารีฮามนะครับผมเตะกันคืนนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม ผลงานดูไม่จืดเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากฟอร์มชั่วโมงนี้ดูไม่ดีทั้งคู่นะครับ ซึ่งผมขอเริ่มที่ออนก้าก่อนนะครับข้อดีสำหรับพวกเขาก็คือนะครับผลงานในบ้านที่อย่างน้อยๆก็มีชัยชนะเป็นได้เห็นบ้างนะครับถ้าวันนี้หัวหอกดาวซันโวกลับมานำทัพอีกด้วยเชื่อว่าเกมนี้มีลุ้นเข้าวินแล้วครับ ซึ่งต่างกับมาริฮามนะครับแขกรับเชิญที่ผลงานดิ่นลงเหวแบบทะเลลึกเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากแพ้รวดมา3นัดติดนะครับซึ่งนับว่าชั่วโมงนี้ไม่ชนะใครมายาวถึง7นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับดังนั้นนะครับกับราคาที่เปิดมาให้เสมอนะครับ ขอให้เชื่อใจเช่าจินฮอนก้าเถอะครับเชื่อว่าเกมรุกกลับมาดุดันอีกเช่นเคยนะครับพร้อมเข้าวินได้เสมอนะครับเอาละครับฟันธงนะครับ วางฮอนก้าซ่าในบ้านครับผม วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง